สวัสดีครับ มาพบกับผม dank นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแก้ปัญหาเอ่อ Razer Synapse Error หาเมาส์ไม่เจออัปเดตไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ปัญหามันยังมีอยู่ มันก็จะเป็นรูปสาย ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ อันนี้แก้แล้วนะครับ มา มาเริ่มกันเลยดีกว่า ไปที่ Windows Setting นะครับ ไปที่แอป แล้วก็เข้าไปที่แอปที่ติดตั้งนะครับ ทีนี้หาโปรแกรม Razer Synapse ของตัวเอง โอเค ไปที่ขีดสามขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดถอนการติดตั้ง ทีนี้มันจะขึ้นมาให้เราถอนการติดตั้ง หรือว่าจะอัปเดต หรือว่าจะ repair เราก็กด repair ทีนี้เราก็กดที่ repair แล้วก็รอครับ รอมันแก้ปัญหา ทีนี้พอเสร็จแล้วกด get start แล้วก็ไปที่ Razer Synapse ของเรานะครับ ทีนี้เราน่าจะเห็นว่ามันมีโปรแกรมขึ้นมาให้เราแล้วนะครับ ถ้าใครที่ยังมีปัญหาลองกดอัปเดต อ่า เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ อ่า เวอร์ชันล่าสุด ทีนี้ใครที่มีปัญหากับโปรแกรมก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้เพื่อแก้ปัญหาได้เบื้องต้นไปก่อนเลยนะครับ ถ้าใครมีปัญหาสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างมาให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจะลองหาวิธีการใหม่ๆมาแก้ปัญหาดูไอ้โปรแกรม Razer Synapse ที่มันชอบ Error นะครับ จากวันนี้สวัสดีครับ